สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิ่งฟ้า ฤทธิ์เทวา
เด็กหญิงภัคจีรา อารามรมย์
เด็กหญิงฉัตรชนก ขุนชุม
โรสิตา มนูญดาหวี
เด็กหญิงนุรมา ตาเดอิน
เด็กหญิงฮานิซา มาลาสา
และเด็กหญิงภิญญาพัฒน์ หมาลาโต๊ะค่ะ กลุ่มที่ ประถมศึกษาปีที่ 6/3 วันนี้หนูจะมานำเสนอการถอดบทเรียนการทำขนมโคค่ะ ข้อที่หนึ่ง สิ่งที่ได้รับ ความรู้ที่ได้รับ ได้รู้ว่าต้องทำขนมโคอย่างไรให้สวย ได้รู้ว่า เอ้ย ได้ใช้ทักษะในการทำงานเป็นทีม ได้รู้อุปกรณ์ในการทำขนมโคค่ะ
ข้อที่สองคือ ทักษะที่ได้รับ ทักษะที่หนึ่งคือ ทักษะการแบ่งหน้าที่ ทักษะการทำขนมโค ทักษะการชิม และทักษะการทำงานเป็นทีมค่ะ
ข้อที่สามปัญหา ข้อหนึ่งขนมโคบางลูกไม่มีน้ำตาล ข้อที่สองมะพร้าวเค็มเกินไป ข้อที่สามน้ำไม่เดือดหม้อไม่ร้อน ข้อที่สี่น้ำตาลไม่ละลาย ข้อที่สี่จะดีกว่านี้ถ้าเปลี่ยนหม้อใหม่ ต้มให้นานกว่านี้
ดังนั้นอาทิตย์หน้าจะทำเมนูยำวุ้นเส้นไก่
วัสดุอุปกรณ์คือ ไก่สับ วุ้นเส้น มาม่า ไก่ยอ ผักชี หัวหอม มีด เขียง โคม และก็หม้อค่ะ สำหรับวันนี้พวกเรานำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีโอกาสหน้าก็จะมาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ